มาพบกับอีกหนึ่งข่าวหนุ่มหล่อหน้าตาดีห่วงลูกสาวมาก บ้านหนุ่มกรรชัยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน ต้องขอบอกเลยค่ะว่านี่คือบ้านของครอบครัวกำเนิดพลอย บ้านของครอบครัวคุณแม่เมย์เฟื่องอารมณ์ และคุณพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเอง และทั้งสองคนก็มีบุตรสาวที่แสนน่ารัก น้องมายู ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในหมู่บ้านย่านลาดพร้าว ภายนอกของบ้านเต็มไปด้วยสีขาวล้วนหลังใหญ่ บริเวณบ้านรายล้อมไปด้วยสวนทรอปิคอลเน้นความเขียวเป็นธรรมชาติ สภาพอากาศสดชื่น ปูสนามด้วยหญ้ามาเร และทำทางเดินพร้อมตกแต่งให้สวยงาม ด้วยการเสริมรูปปั้นสัตว์ต่างๆ ให้กับน้องมายู เพื่อที่ว่าวันหยุดจะได้มีพื้นที่เดินเล่นอยู่ในบ้าน ส่วนภายในบ้านนั้นจะเป็นอย่างไร ต้องเข้าไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหน ซึ่งเป็นบ้านที่มีพัฒนาการไปตามช่วงวัยของผู้อยู่อาศัย จากเริ่มแรกที่ยังไม่ตกแต่งสร้างครอบครัว เราก็จะเห็นบ้านตกแต่งเป็นระเบียบเรียบร้อย และเรียบง่าย แต่เมื่อมีเจ้าตัวเล็กบ้านก็จะเต็มไปด้วยของใช้ และของเล่นบุตรตุ๊กตาและสติกเกอร์ ตามประสาวัยเยาว์ แต่ก็เป็นบ้านที่แสนอบอุ่นที่คุณพ่อ และคุณแม่ทำมาเพื่อบุตรในทุกมุมบ้าน ทางด้านหนุ่มกรรชัยเอง นับเป็นสิบปีแล้ว ที่เขาจับพลาดจับพลูมาเป็นพิธีกรรายการเมืองไทยวาไรตี้ และรายการโหนกระแส อย่างไรเราไปชมภาพบ้านหนุ่มกรรชัย และครอบครัวกำเนิดพลอยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ